ดูจากมีควันออกปากว่า ไม่เหลือ
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยไม่ได้ไปด้วยกัน พี่ชอบคันนี้นั่งกัน5 คนเลย เดี๋ยวเรานั่งไปประมาณ2 ชั่วโมงอะยาวๆยาวๆหลับไปเลย
โห หลับได้เหรอพี่ <laughs> แค่กระเป๋าก็กินพื้นที่แล้ว
2 ชั่วโมงแต่ว่า2 ชั่วโมงยังไม่ถึงนะ2 ชั่วโมงยังต้องไปนั่งรออีกรอบหนึ่งตรงคิวรถที่จอมทอง
ฮะ โอเคเลย หลับได้เหรอพี่
ขอสแกนจ่ายครับ
อันเนี้ยเป็นพร้อมเพย์เหรอ
ได้ครับพร้อมเพย์นะครับ ตอนนี้เรามาถึงจอมทองแล้วแต่ว่าเราจะต้องต่อรถไปอีกนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นคิวรถจอมทองที่เราจะต้องต่อรถขึ้นไปข้างบนเส้นนี้พี่มาบ่อย
ร้อนมาก
ขาสั้นต้องเดินไวหน่อยใช่ไหม
ใช่
ว่าผมจำได้หน้าพี่คนขับคือรอบ พี่ใช่ที่แม่กลางหลวงที่ผมมาแล้วผมนั่งรถกับพี่ไป คุ้นเลยคุ้นเลย ถ้าใครจำพี่เขาไม่ได้เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปแม่กลางหลวงนะครับอย่างนี้น้ำตกอะไรนี่ก็อันตรายเลยครับ
อันตรายช่วงนี้
น้ำป่ามาไหม
น้ำป่า
พี่คนนี้เป็นคนขับรถให้เราตอนที่เราขึ้นไปที่แม่กลางหลวงรอบที่แล้วไปเลยขึ้นไปเลยสอง
เตรียมปีนขึ้น
<laughs> ตูนขึ้นมาเลย
พี่เรียกชื่อหนูซะเหมือนชื่อหมา
ไม่พี่จะเปลี่ยนชื่อเราเป็นชื่อสองแล้วมันเรียกง่ายดีไง
สองว่าสั้นนะ
ไอ้สอง
อันนี้เราถึงยังอ่ะพี่
ในแผนที่มันบอกว่าเดินไปอีกประมาณ400 เมตร
อ๋อ
ไปจะไปถึงที่พักเรานะ
400 เมตรจริงๆนะพี่
พี่ก็กังวลอยู่เพราะว่าพี่ที่เนี่ยพี่ก็ไม่เคยเข้าพักเหมือนกัน ตอนนี้เราเดินมาได้สักพักแล้วใกล้จะถึงแล้ว แต่ว่าพี่ได้ข้อมูลมาเพราะว่าตอนที่โทรมาจองโรงแรมเขาบอกว่าวันนี้ มันเป็นวันที่ จะมีการจัดงานขึ้นปีใหม่ของชาวม้งกันที่นี่ด้วยเขาจะจัดงานในหมู่บ้านเดี๋ยวถ้าเราเก็บกระเป๋าเก็บอะไรเสร็จเดี๋ยวเราไปกันเพราะว่าคราวที่แล้วเราไปเที่ยวที่เวียงแหงกันมาแล้วที่พี่ไปเที่ยวบ้านน้องมา
อ๋อ
ทริปนั้นน้องเป็นคนพาพี่ไปเที่ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูทริปเวียงแหงนะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้เพราะว่าที่เวียงแหงเนี่ยผมไปเที่ยวที่บ้านที่ของน้องตูนแล้วเขาจัดงาน ขึ้นปีใหม่พอดี แต่ตอนนี้จะเป็นงานขึ้นปีใหม่เหมือนกันแต่จะเป็นงานปีใหม่ม้งแต่เรา
เราใกล้แล้วใช่ไหมพี่
หาหมายถึงเราเหรอ
ใกล้จะค้างขึ้นไปแล้วใช่ไหม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง พี่คิดว่างั้นนะ
เห็นพี่พูดว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอะไรนะกิโล
ไม่พี่ดูใน GPS อะมันเขียนว่า1 นาทีนะ
ขนาดพี่บอกอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็เนี่ย
พี่ก็เดินมาหลายนาทีแล้วนะ
ถึงสักที
ก็ตามที่เขาบอก1 นาที
อาจจะ1 นาทีจริงๆแหละพี่แต่มันขึ้นดอย
อ๋อที่พักเขาจะเป็นลักษณะเป็นเต็นท์แล้วข้างนอกเป็น หลังคา ก็โอเค
โอ้วิวสวย
จริงสวยจริงเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูกัน เยี่ยม งั้นเดี๋ยวเข้าห้องก่อนเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าทำธุระอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้แล้วกัน
ค่ะ
นะไป ไปกลับทางเดิม
อ๋อนี่เราต้องลงไปทางเดิม
ทางที่เรามาเมื่อกี้
เลย
ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณหน้าโรงเรียนที่เขาจัดงานแล้วนะเป็นโรงเรียนบ้าน ขุนวางไม่ใช่บ้านขุนกลางใช่
เล่นมุกเล่นมุกแล้ว
ไม่ได้เล่นมุกอ่านผิดจริงๆ ไส้กรอกปูอัดแล้วกันครับ ผมถามนิดนึงไองานนี้เขามีการกินตั้งแต่กี่โมงครับ
มีตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เช้านี่ประมาณ
8 โมง 8 โมง 9 โมง
8 โมงเช้า
ใช่ค่ะ เขาจะเริ่มทำแล้ว
ที่พี่ดูก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแต่งชุดชาวม้งมาเที่ยวงานนะ
ใช่ชุดเขาสวยมาก
ใช่ป่ะ เนาะ ไม่ใช่สวยแค่ชุดนะที่พี่ดูอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ชาวม้ง ว่าพี่เจอเป้าหมายแล้วตูนที่เราจะมาดูหนุ่มเทพบุตรที่จะมาประกวดงานม้งพี่เห็นเขาเดินกันอยู่ 3-4 คนเราเดินไปดูกันไหม พี่ชอบคันนี้ นั่งกัน5 คนเลย6 คนเลยที่นี่
สุดยอด
ไป กลับกันดีกว่ามันเริ่มเย็นแล้ว เพราะว่ากว่าเราจะเดินกลับไปถึงที่พักเราต้องใช้เวลาอีกระยะเวลาหนึ่ง เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหม ฮะ
นิดนิดหน่อย
นิดหน่อย
แค่เห็น
นิดหน่อยแต่บ่นตลอดทางเลยนะ พี่บอกอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวจะถึง ถ้าใครมาเที่ยวดอยพี่ว่า หมูกระทะเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดละ
จริง
กินอย่างอื่นนี่มันก็ไม่ฟินเท่านี้นะ ยิ่งจะมากับพวกแก๊งเพื่อนนี่นะโอ้โห
สุดยอด
สุดยอด ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียก การ์ตูนกัน เพราะว่าผมนัดการ์ตูนไว้วันนี้ว่า เดี๋ยวจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ตอนเช้าครับ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงที่บน จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยอินทนนท์แล้วนะ ก็เลยเดี๋ยว พาน้องตูนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนเพราะตอนนี้เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ววันนี้พระอาทิตย์ขึ้นตอน 7 โมงตรง เป็นไหมตูนหนาวป่ะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ มาดูจากมีควันออกปากป่ะ ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เดี๋ยวข้ามถนนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันคนเยอะมากเลยวันนี้เหมือนจะมีแบบกลุ่มแก๊งนักศึกษาด้วยนะใช่ไหมที่เราลงรถมาเมื่อกี้
ใช่
เห็นเขาเหมารถขึ้นมา โอ้ แต่หนาวมากจริงๆครับตอนนี้อุณหภูมิประมาณ7 องศา โอ้ เป็นไง สวยไหม วิวสวยป่ะยัง
ยังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ตอนนี้ เป็น ภาพปลายขอบฟ้าของดอยอินทนนท์แต่ว่า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นมา อันนี้ต้องใช้เวลาอีกสักแป๊บ คนเยอะว่ะตูนดูดิ
เยอะมาก
ตอนเราขึ้นมาแบบเมื่อกี้ยังไม่เยอะขนาดนี้นะ
ใช่
เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวออกมาแบบโอ้โห เหมือนเขานัดกันมา
โอ้โห โคตรหนาว
<laughs> พี่ก็จะตายแล้วเนี่ย
รู้อย่างนี้เอาผ้าห่มขึ้นมาด้วยนะเนี่ย
ที่ขึ้นมาแล้วนิดนึงดูดิ เห็นไหม
หนูก็ขึ้นนะคะตอนเนี้ย
หมายถึงอะไร
ปีนขึ้นข้างบนเนี่ย <laughs>
โอ้ ดูวิวพระอาทิตย์ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้กำลังค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วนิดนึงครับ ค่อนข้างจะสวยมากเลย แต่ว่า มันหนาวจริงๆครับ มันหนาวจนแทบจะตายเลย อย่าหันไปดูครับเนี่ยขึ้นมาแล้วเกือบจะเต็มลูกแล้ว ดูดิความสวยขนาดนี้ขึ้นมาครึ่งลูกแล้ว หิวยัง
ฮะ
กินข้าวต้มหน่อยไหม ตรงนี้เขามีข้าวต้มขายด้วยนะ
เหรอ
หนาวๆอย่างเงี้ยพี่ว่าต้องกินอะไรอุ่นๆหน่อย
จริง
ก็คือตอนนี้หลังจากดูพระอาทิตย์ตกผมว่าอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมว่าผมพาน้องตูนไปกินข้าวต้ม ตรงบริเวณลานจอดรถดีกว่า เพราะว่ามันจะอาจจะช่วยทำให้น้องเขาอาจจะอุ่นขึ้นได้นิดหน่อย แต่จริงๆไม่ใช่หรอกผมเนี่ยแหละหนาวมาก ดูจากชุดแล้วกลายเป็นว่าน้องไม่หนาวนะผมหนาวกว่าเยอะเลย
อ๋อเดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้เหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าก่อนขึ้นเติมพลังก่อน ตอนนี้เราเดินเข้ามาใน เขตทางเข้ากิ่วแม่ปานแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราไปหาเจ้าหน้าที่กันก่อน ชื่อพี่อะไรครับพี่
ประพันธ์วงศ์วรรณครับ
พี่ประพันธ์นะครับผม
ประจำกิ่วแม่ปานนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ อ๋อ ไหวไหมตูนกิโลนึง
ไหว
<laughs> ฮะ ไหวไหวก็ต้องไหวครับพี่ใช่ไหม
ไหวไหม
ตอนนี้ เดินเข้ามาประมาณ 10 นาทีใช่ไหมถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง <laughs> เกิน เกิน ตอนนี้เกินแล้ว แต่ว่าตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงน้ำตกด้วยใช่ป่ะ เฮ้ย ต่อไปครับ เดินต่อไป เมื่อกี้ถามพี่เขาแล้วยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
เหรอ
ไหวอยู่ป่ะ ไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหวเพราะมาถึงนี่แล้ว
ใช่
เหมือนน้องตูนพาพี่ไปเดินที่นั่นไง ตามทะเลไง
อันนั้นใกล้กว่านิดนึง
ใกล้กว่าเหรอ นำไปก่อนเลย ถือว่าแรงเยอะนะเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว จริงๆก็ไม่มีแรงแล้วพี่
แค่สูงไป
อันนี้น้ำตกอะไรครับพี่
น้ำตกลานเสด็จ
ลานเสด็จใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่า 5,000 ปีหลวงเคยเสด็จลงถึงจุดนี้
อ๋อ
ตรงปี 2535
โห
ครับ
แวะดูตูนไป ขอแวะแป๊บนึงนะครับพี่ เย็นเย็นไม่พอ หนาวไม่พอต้องมาดูน้ำตกอีกนะ เฮ้ยแต่มันสวยนะมันเป็นชั้นเป็นชั้นเลย ตอนก่อนเราเข้ามาเมื่อกี้นะครับ พี่เขาบอกว่าไม่ชัน ทางไม่ชันใช่ไหมตุน
ไม่ชันเลย
ไม่ชันเลย
ไม่ชันเลยค่ะ
ไม่ชันไม่ชันหรือไม่ทัน
<laughs>
โอ้โห
แสดงว่าพี่เดินบ่อยทุกวันแน่เลย
ไม่ชันเลยนะครับพี่
ต้องถึงพระนำเดิน
ไม่ ไม่เห็นเหนื่อยเหมือนพวกเราเลย
อะไรนะ
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยไม่ได้ไปด้วยกัน เดี๋ยวหลง
ฉันอยากคลานขึ้นไปมากเลยตอนนี้
พี่ครับ ตรงกิ่วแม่ปานเนี่ยครับมันเปิดตลอดปีแล้วทั้งปีเลยหรือเปล่าครับ เปิดเป็นบางช่วงใช่ไหมครับ
ตั้งแต่1 พฤศจิกาถึง 30 พฤษภา
1 พฤศจิกา ถึง 30 พฤษภาของทุกปี ถ้าใครจะมาเที่ยวก็ วางแผนดีๆนะครับเขาไม่ได้เปิดทั้งปี แต่ก่อนที่จะวางแผนมาเที่ยวออกกำลังกายก่อนด้วยครับ <laughs> ไม่งั้นจะเป็นแบบน้องตูนนะเฮ้ยไปไหน เอาไงจะเอาไงจะนั่งพักก่อนไหม จะนั่งพักก่อนไหม <laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ได้เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนทำไมถึงเรียกที่นี่ว่ากิ่วแม่ปานครับมันมีประวัติความเป็นมาอะไรมา
พี่บูกันหนึ่ง
อ๋อกิ่วแม่ปานนี่มันหมายถึงว่าทางเดินแคบๆแบบเอวกิ่วอะไรพวกเนี้ย
ก่อนหรือเปล่าครับ
แบบ
อ๋อ
ขาดพวกเนี้ยครับ
ครับ
พอเราเดินไปจะเดินเป็นไปเรียบริมหน้าผา เนาะที่แคบๆก็เลยเรียกว่ากิ่วแม่ปาน
ครับ อ๋อมัน
แม่ปานนี่มาจาก ลำน้ำลำหนึ่งที่ว่าอยู่ข้างด้านล่าง
อ๋อเป็นลำน้ำแม่ปาน
เป็นน้ำแม่ปาน
กิ่วก็คือทางแคบๆที่อยู่บนลำน้ำแม่ปาน
ครับผม ที่อยู่บนสันเขา
ที่อยู่บนสันเขาอ๋อเป็นที่มาของกิ่วแม่ปาน
ครับผม
ป่าส้มป่าอ๋อคือชื่อเขา
ต้นป่าก็หมายถึงว่าถ้าต้นไม้ใหญ่ไม่ล้มลงไป ต้นไม้เล็กๆก็ไม่สามารถจะขึ้นมาสังเคราะห์แสงได้
อ๋อมันเป็นวัฏจักรใช่ไหมครับ
จากของมันไม้ใหญ่ล้มไปไม้เล็กโตขึ้นมาใหม่
อืม ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดที่7แล้วนะครับทุ่งหญ้ากึ่งอัลไพน์ แต่ก็ต้องหยุดดูกันก่อนเพราะว่าความสวยงามของตรงนี้มัน very good มันเป็นลักษณะภูเขาที่แบบเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาและเส้นขอบฟ้าเนี่ยขีดเหมือนเอาภูเขามาขีดเป็นเส้นขอบฟ้า นะ
ใช่
ก็คือถ้าจะดูวิวแบบนี้ก็ต้องมาดูที่นี่ที่เดียวเท่านั้นในประเทศไทยที่อื่นไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
ทุ่งเรียกเรือไพนี่ในประเทศไทยได้ข่าวว่าจะมี2ที่ที่จังหวัดเชียงรายดอยหลวงเชียงรายกับที่ตรงนี้
อ๋อ เชียงรายก็มีใช่ครับ
ดอยหลวงเชียงราย
อ๋อ เหนื่อยอ่ะยิ่งเหนื่อยมากเลย เป็นไงทริปนี้สนุกป่ะ
ทั้งสนุกทั้งเหนื่อย
ทั้งสนุกทั้งเหนื่อย